ที่จังหวัดสกลนครนะครับฝนตกหนักติดต่อกันสามวันทำให้พื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองสกลนครนั้นน้ำท่วมสูงครับแล้วก็ถนนหนทางต่างๆได้รับผลกระทบแล้วก็สนามบินก็ต้องปิดสนามบินเพราะน้ำเนี่ยท่วมเข้ารันเวย์ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดสถานการณ์จากคุณธิติยานจันทนภูผารายงานสดมาจากสกลนครครับเชิญเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่นะคะก็คือบริเวณสี่แยกหอนาฬิกาเก่าในเขตเทศบาลนครสกลนครค่ะด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือย่านเขตเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะของเขตเทศบาลนครสกลนครนะคะถูกน้ำท่วมขังเป็นระดับสูงค่ะการไฟฟ้านะคะจะต้องตัดกระแสไฟนะคะซึ่งขณะนี้นะคะในจังหวัดสกลนครนั้นยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ นายวิทยา จันทร์ฉลองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครอยู่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำและสั่งการช่วยเหลือประชาชนเกือบตลอดทั้งคืนค่ะเป็นวันที่สามติดต่อกันแล้วเพราะสถานการณ์อย่างน่าเป็นห่วงเพราะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและมีน้ำจากเทือกเขาภูพานไหลเข้าตัวเมืองค่ะขณะที่การระบายน้ำลงหนองหานไม่คล่องตัวเนื่องจากน้ำในเขตเทศบาลต่างระดับจากหนองหานเพียง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นนะคะส่วนน้ำจากหนองหานก็ระบายลงสู่ลำน้ำก่ำได้ลำบากค่ะเพราะลำน้ำคดเคี้ยวนะคะบางจุดเป็นสันดอนทำให้การระบายน้ำลงสู่แม่น้ำโขงไม่สะดวกค่ะ ขณะที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครสกลนครนะคะถูกน้ำท่วมทั้งหมด สี่สิบสาม ชุมชนค่ะประชาชนเดือดร้อนกว่า สามหมื่น คนปัญหาที่พบขณะนี้นะคะประชาชนบางส่วนยังไม่ยอมออกจากบ้านทำให้การเข้าไปช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ จากระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะทำให้รถจมน้ำจำนวนมากประชาชนอพยพไม่ทันค่ะโดยวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะเร่งเข้าไปเคลื่อนย้ายชาวบ้านที่ยังติดค้างซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะประชุมวอลลุ่มเวลา เจ็ดนาฬิกาก่อนแยกย้ายออกไปช่วยเหลือแบ่งพื้นที่ออกเป็นหกโซนค่ะเดิมนะคะมีทีมช่วยเหลืออยู่ ห้าสิบ ทีมบุคลากรกว่า แปดร้อย คนค่ะพร้อมเรือท้องแบน ห้าสิบ ลำเฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ลำรถยกสูง สามสิบเอ็ด คันครัวสนาม สาม คันค่ะโดยวันนี้นะคะจะมีทีมช่วยเหลือเข้ามาสมทบอีก สี่สิบ ทีมค่ะ
ที่ตกแล้วก็อิ่มอยู่ที่เทือกเขาภูพานน่ะ มันก็ทะลักลงมา แล้วก็ประกอบกับฝนข้างบนลงมาด้วยเนี่ยมันก็เลยมากระอัก แล้วก็น้ำบางสายส่วนใหญ่เนี่ยพอมันลงมาก่อนที่จะลงจากหนองหานแล้วก็ลงไปทางนครพนมลำน้ำก่ำเนี่ยมันต้องหมุนเข้ามาในเขตเทศบาลนี้ก่อน พอหมุนเข้ามาในเขตเทศบาลเนี่ยมวลน้ำมันก็เยอะ พอเยอะปั๊บเนี่ยระดับน้ำระหว่างในเขตเมืองกับหนองหานมันก็ต่างกันน้อยต่างกันน้อยมันก็ดันออกไปน้อย มันก็เลยกระจุกแล้วก็เลยท่วมเอ่อขึ้นมาตามลำน้ำ ปริปริปริมาเรื่อยๆก็เลยเข้าท่วมแน่นอนในเขตเทศบาลตั้งแต่ช่วงเช้า จนกระทั่งถึง อย่างที่ออกข่าวนั่นแหละช่วงเช้าก็นั่งถึงเย็นเนี่ยท่วมขึ้นมาเร็วมากเพราะมวลน้ำข้างบนมันลงมาด้วย ประกอบกับฝนมันไม่หยุดตกเลย นะแล้วมันก็อิ่มมาตลอดละตอนนั้น ก็เลยทะลักเข้ามา ช่วงหัวค่ำนี่มันลงไปนิดนึงเนื่องจากฝนเบา แต่ปรากฏว่าเนี่ยฝนลงมาอีกอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็คิดว่ามันอาจจะอาการเนี่ยคงหนักอีกเนาะ แต่นี่มันเทศบาลเนี่ยในเขตเทศบาลเนี่ยสี่สิบสามชุมชนเนี่ย ประชากรก็อยู่ที่ประมาณ ที่อยู่เท่าที่เช็คเนี่ยก็ประมาณสัก สามหมื่น คนเนาะแต่ว่าท่วมจริงๆเนี่ยต้องต้องต้องถือว่าท่วมทั้งหมดนั่นแหละ มันก็มีบางที่มันก็เป็นเนินบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตรงศาลากลางตรงศูนย์บริการของเราเนี่ยศูนย์กู้ภัยตรงเนี้ย เนาะมันก็จะสูงกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดอพยพด้วยข้างๆเนี่ยจะมีโรงยิมอยู่ด้านข้างเนาะจะเป็นอพยพด้วยทีนี้เวลาเราเอาออกมาเนี่ยก็คือ เนื่องจากว่า มันท่วมอย่างรวดเร็วเพราะนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นรถจมน้ำมีบางคนก็ยังคิดว่ายังยังเป็นห่วงข้าวของยังออกมาไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่คิดว่าคงไม่ไหวแล้วก็เลยเอาออกมาก่อน ในช่วงหัวค่ำนี่ก็พยายามกู้เอาคน คนแก่กับเด็กและคนป่วยออกมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังมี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 อีกส่วนหนึ่งที่ติดอยู่ในชุมชนบางส่วนโดยเฉพาะชุมชนที่ติดอยู่ริมหนองหนองหานเนี่ย
จะทำยังไงบ้างครับ
เอ่อวันนี้ก็หมายความว่าก็ต้องดูในเรื่องของถ้าน้ำทรงหรือน้ำขึ้นวันนี้ก็ต้องเร่งที่จะต้องคุยกับทางผู้ที่อยู่ในติดในชุมชนเนี่ยว่าต้องขอให้ออกแล้วล่ะ วันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตือน อีกประเด็นหนึ่งก็คือวันนี้เราเฝ้าตามสถานการณ์ของน้ำนี่ตลอดต่อเนื่องทุกชั่วโมง วันนี้ที่ยังขึ้นอีกเนี่ยมันก็ต้องพยากรณ์ว่าวันนี้มันขยับขึ้นไปติดชุมชนไหนอีกที่ขยับออกไปเพราะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยกัน
ค่ะขณะนี้นะคะจังหวัดสกลนครได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยจังหวัดสกลนครขึ้นที่โรงยิมศูนย์กีฬาอบจเป็นจุดพักพิงชั่วคราวให้กับประชาชนค่ะอย่างเช่นนายณัชนนท์บัวเพียนะคะหนึ่งในผู้อพยพเล่าว่าน้ำที่ท่วมค่ะซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารนั้นท่วมสูงถึงหน้าอกต้องอพยพออกมาทั้งบ้านกว่า ยี่สิบ คนรวมถึงหลานวัยสี่เดือนและยังมีหลานวัยสองเดือนและญาติอีกสองคนที่หนีออกมาไม่ทันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสภาพ
ไม่เหลืออะไรแล้วครับจมหมดแล้ว มอไซค์ก็จมไปด้วยแล้ว
ไปแล้ว ค่ะระดับน้ำท่วมสูงแค่ไหนคะ
เท่าเท่าอกครับ
เท่าอกเลยค่ะ แล้วเราต้องอพยพมาอยู่ที่ศูนย์นี้เนี่ยกี่คนคะ
ยี่เกือบยี่สิบมั้งครับ
เกือบยี่สิบคนเลย
ยังเหลืออีกอีกสามสี่คนยังไม่ได้มา
เฝ้าบ้าน
ไม่ครับออกมาไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปรับเอา
แล้วที่บ้านรู้สึกจะเป็นร้านอาหารเสียหายหมดไหมคะ
ใช่ครับ หมดครับ หายหมดทุกอย่าง ของปลิวออกไปหมดแล้วครับ
เก็บของอะไรออกมาทันไหมคะ
ไม่น่าจะทันเพราะตู้ถังน้ำแข็งก็ไปหมดแล้วครับ
เสื้อผ้าของใช้เครื่องนุ่งห่มเราเก็บทัน
ได้บางอย่างครับ บางอย่างก็อยู่ข้างบนบ้านนะครับ
แล้วเราคิดว่าเราจะอยู่ที่นี่ที่ศูนย์นี้อีกประมาณเท่าไหร่
น่าจะ
ไปที่อื่นหรือว่าจะอยู่ที่นี่ตลอด
น่าจะอยู่ที่นี่ก่อนครับ รอดูรอดูน้ำนะครับ
แล้วมีหลานแค่สี่เดือนเองอะค่ะลำบากไหมคะอยู่อย่างนี้
ถ้า ก็นิดนึงอะครับ
ค่ะ
ยังมีอีกสองเดือนครับที่ติดอยู่ในบ้าน
มีอีก
ครับ มีสองเดือนหลานอีกคนหนึ่ง
อ๋อมีสองเดือนติดอยู่ในบ้านด้วย
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้เขาไปช่วยเอา
ค่ะประชาชนที่ต้องอพยพมาอยู่ที่พักพิงนะคะ นอกจากชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมแล้วค่ะ ยังมีชาวบ้านจากต่างอำเภอที่เข้ามาขายของที่ตลาด และประชาชนที่จะเดินทาง แต่ไม่สามารถเดินทางได้เนื่องจากถนนสายต่างๆนะคะ ถูกน้ำท่วมสูงค่ะ
อันเพิ่นว่าอยู่นี่มันมันอันตรายเพิ่นว่าอยู่ทางเทศบาลเนี่ยนะอยู่บ่อน อยู่ตลาดเนี่ยนะ ต้องขึ้นไปอยู่เนินๆเพิ่นบอกฮะ พี่น้องโทรมาอยู่ไสเนี่ยอยู่เทศบาลน่ะขึ้นไปอยู่เนินๆอยู่ศาลากลางเด้ออย่าอยู่ต่ำๆได้เพิ่นบอก มีคนแนะนำจ้ะจึงได้ขึ้นมานี่จะได้สบายจ้ะ
คือว่าแม่มาขายของแล้วกลับออกกลับออกไปบ่ได้
จ้ะ กลับออกไปบ่ได้จ้ะรถโดยสารก็ไปบ่ได้จ้ะ นี่ก็คนโดยสารไปบ่ได้มันน้ำมาแล้วไปบ่ได้จ้ะ กลับบ้านบ่ได้
ค่ะในโรงยิมศูนย์กีฬาอบจนะคะ โรงพยาบาลสกลนครยังได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ เบื้องต้นพบว่าผู้มาขอรับการรักษานั้นส่วนใหญ่มีอาการเป็นไข้ หากใครอาการหนักก็จะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสกลนคร ซึ่งยังเปิดให้บริการปกตินะคะ นอกจากนี้โรงพยาบาลสกลนครยังจัดทีมแพทย์กู้ชีพเคลื่อนที่ ห้า ทีม พร้อมเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านค่ะ ขณะที่อ่างเก็บน้ำทั้งสี่แห่งที่มีกระแสข่าวออกมาว่าอ่างแตกนะคะ กรมชลประทานได้ออกมาชี้แจงค่ะว่าไม่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ โดยอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น น้ำล้นทำนดดินกัดเซาะสันเขื่อนลึก สี่ เมตร ไม่ได้แตกตามที่เป็นข่าวค่ะ ด้านท่าอากาศยานสกลนครนะคะ ได้ประกาศปิดสนามบินจนถึง เวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ และจะประเมินสถานการณ์เป็นระยะ เนื่องจากมีน้ำท่วมขังบริเวณทางขับ ระดับน้ำเกือบสูงถึงเกือบ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ค่ะ และจากการที่ได้พูดคุยกับชาวบ้านบริเวณสี่แยกหอนาฬิกาเก่านี้นะคะ ก็บอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำได้เริ่มลดลงแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ จะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งน้ำท่วมครั้งนี้ของจังหวัดสกลนครนั้นถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ส่วนด้านการให้ความช่วยเหลือนะคะ ประชาชนที่อยู่ที่จุดพักพิงขณะนี้ก็ยังคงขาดแคลนเสื้อผ้าผ้าอนามัยนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันค่ะ